สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหนึ่งยันสองชีพ เสียงของชายหนุ่มยอดเขาอันดับหนึ่งบางทีอาจจะเพราะในใจฮึกเหิมเกินไปกระทั่งพลังเวทเองก็ยังทะลักมาที่คอหอยจนทำให้คอหอยแผดเสียงแตกเลยทีเดียว เผยความแผดแหลมความเวทนาสะท้อนก้องไปทั้งฟ้า ผู้บำเพ็ญหลายสิบคนทั้งสองฝ่ายที่กำลังต่อสู้กันอยู่ห่างออกไปล้วนได้ยินเสียงแผดที่มาจากชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่ง สวีชิงเองก็หน้าเปลี่ยนสีถอยยกรูทันควัน สิ่งที่ทำให้เขาถอยหลังไม่ใช่แค่คำพูดประหลาดของชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งแต่ยังมีสายตาอีกนับสิบสายที่การเอ่ยปากของอีกฝ่ายดึงดูดมา ผู้บำเพ็ญบนท้องฟ้าที่ห่างออกไปเหล่านี้ล้วนราวกับเป็นเทพเจ้าในสายตาสวีชิงทั่วทั้งตัวปล่อยกลิ่นอายที่ต่อให้อยู่ห่างถึงเพียงนี้ก็ยังทำให้ในร่างกายเขาถึงกับปั่นป่วนก่อนหน้ากระอักเลือดสดออกมา และในตอนนี้พวกเขาก็พากันมองมา สวีชิงไม่ลังเลแม้แต่น้อยเปิดเกราะคุ้มกันของเรือเวทขึ้นทั้งหมดในเวลานี้และล้วงเอาของวิเศษอัคระคุ้มกันออกมาอีกไม่น้อยกระทั่งขณะที่โบกมืออสูรกยาวบรรพกาลก็ยังปรากฏออกมาปกคลุมเขาไว้ พริบตาต่อมาแรงกดดันที่แสนน่ากลัวยากพันนาและเหนือที่จะจินตนาการออกหลายสายก็เข้ามาใกล้หัวสมองสวีชิงอื้ออึงไปทันทีอสูรกยาวบรรพกาลพังทลายของวิเศษอัคระของเขาก็พังสลายลงเช่นกัน ยังดีที่เรือเวทของเขาไม่ธรรมดามีความเป็นเทพอยู่ ดังนั้นเวลานี้แม้เกราะคุ้มกันจะพังทลายไปแต่ตัวเรือยังอยู่ดี ขณะที่ร่างของสวีชิงสั่นสะเทือนแม้จะกระอักเลือดออกมาสองทีก็ตามแต่เกราะคุ้มกันของเรือเวทก็ก่อตัวขึ้นใหม่อีกครั้งและตอนที่กำลังเพิ่มความเร็วถอยอย่างต่อเนื่องก็ปลดเปลื้องแรงกดดันของสายตาเหล่านี้ลง ส่วนอัจฉริยะฟ้าประธานยอดเขาลำดับหนึ่งก็กระอักเลือดเวลานี้เช่นกันสิ่งของรักษาชีพที่คุ้มครองอยู่ภายนอกแตกหักไปถึงสามชิ้นทั้งตัวกระอักเลือดออกมาเจ็ดแปดครั้งกระทั่งกระบี่สีเลือดก็ยังแตกกระจายและยังล้วงเอาโล่ที่ไม่ธรรมดาใบหนึ่งออกมาต้านทานแต่ก็ยังแตกยับไปด้วยเช่นกัน การต้านทานเช่นนี้ถึงทำให้เขาเลี่ยงออกจากแรงกดดันทางสายตาบนท้องฟ้ามาได้ สวีชิงในใจยังพรั่นพรึงถอยหลังพลางเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าไปด้วย บนท้องฟ้าท้องฟ้าเปลี่ยนสีมหาสมุทรลมพายุก่อตัวส่งเสียงครึงครันไปทั่วสารทิศจากการลงมือของทั้งสองฝ่าย ในร่างเงาเหล่านี้สวีชิงมองเห็นเจ้ายอดเขาลำดับเจ็ดและมองเห็นตัวตนอีกหกคนที่แม้จะสวมชุดคนละสีแต่พลังระดับเดียวกันอยู่ข้างๆเขา สำหรับสถานะของคนเหล่านี้สวีชิงไม่จำเป็นต้องไปคาดเดาในใจก็มีคำตอบอยู่แล้ว พวกเขาน่าจะเป็นเจ้ายอดเขาแต่ละแห่งของสำนักเจ็ดเนตรโลหิต และคนที่ต่อสู้กับเขาอย่างไม่เสียเปรียบกันนั้นก็คือเผ่าสิงซ่าสมุทร สวีชิงเคยเห็นเผ่าสิงซ่าสมุทรมาแล้วในเกาะเงือกตอนนี้ขณะที่เขากำลังฝืนอาการเสียดแทงดวงตาทั้งสองกวาดตามองเขามองเห็นว่าเผ่าสิงซ่าสมุทรเหล่านั้นมีรูปร่างมนุษย์แต่ละคนสวมชุดเกราะสีดำในดวงตาเผยเปลวไฟสีดำพิศพบนตัวแผ่กระจายแรงกดดันโถมผืนฟ้า นอกจากนี้รอบๆทั้งสองฝ่ายยังมีผู้บำเพ็ญบางส่วนผู้บำเพ็ญเหล่านี้เทียบกันแล้วแม้จะอ่อนแอกว่ามากแต่ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในนี้สวีชิงมองเห็นผู้อาวุโสสามและมองเห็นผู้บำเพ็ญคล้ายๆกันของเผ่าสิงซ่าสมุทรอีกด้วย พอเห็นว่าถึงขีดสุดแล้วดวงตาสวีชิงก็เจ็บปวดจนจ้องต่อไม่ไหวทำได้เพียงหลุบตาลงเขารู้ว่ามองต่อไม่ได้อีกไม่เช่นนั้นดวงตาทั้งสองของเขาต้องแหลกสลายเป็นแน่ร่างกายเองก็รับไม่ไหวแล้วเช่นกันความห่างชั้นของทั้งสองฝ่ายมีมากเกินไป ขณะเดียวกันบนท้องฟ้ามีเสียงคำรามต่ำเสียงหนึ่งส่งมาชายชราชุดนักพรตสีแดงคนหนึ่งทางฝ่ายเจ็ดเนตรโลหิตโบกมือฉับพลันรอบตัวเขามีกระบี่เล่มใหญ่สีทองหลายเล่มก่อตัวขึ้นหลังจากบีบให้สิงซากสมุทรที่เขาต่อสู้ด้วยอยู่ถอยร่นไปเขาจึงรีบโยกตัวพุ่งตรงมาทางสวีชิงกับชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่ง ชายชราคนนี้ใบหน้าแดงก่ำเหมือนชุดของเขาในร่างกายก็เหมือนมีมนุษย์เพลิงราวกับดวงตะวันร้อนแรงคนหนึ่งอยู่ดูแล้วน่าสะพรึงอย่างมากพลังราวกับเป็นสายรุ้งเปลวไฟอันเข้มข้นปล่อยออกมาจากร่างเขาต่อเนื่อง พอเห็นเป็นเช่นนี้ดวงตาชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งก็เผยความตื่นเต้นออกมาแผ่เสียงดังขึ้นว่า นำเส้นทางใหม่สู่สมุทรกว้างไกลตะวันอัสดงผ่านอีกวัน เจ้าศิษย์เลวที่ไม่พูดภาษาคนอย่างเจ้าอย่าไม่รีบหนีไปอีกอยู่ที่นี่หาเรื่องตายหรือไรกันชายชรายอดเขาลำดับหนึ่งที่รีบเข้ามาจากบนท้องฟ้าเอ่ยตะคอกเสียงต่ำหันหน้ากลับฟาดกระบี่ขวางไปทีหนึ่งต้านทานกับการปะทะของเผ่าสิงซ่าสมุทรที่เขาปลีกตัวออกมา เพียงพริบตาทั้งสองฝ่ายยิ่งสู้ก็ยิ่งห่างกำลังจะออกจากพื้นที่นี้อยู่แล้ว สวีชิงพอได้ยินเช่นนี้ม่านตาก็หดลงเรือเวทด้านล่างเร่งความเร็วขึ้นขณะที่กำลังบึ่งก็เว้นระยะห่างออกมา และชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างออกไปนักก็ร้อนรนขึ้นมา เขารู้อยู่เต็มอกว่านี่เป็นเวลาสำคัญหากอาจารย์ออกห่างละก็ตนเองต้องตายแน่ๆก็เลยอดกลั้นจนหน้าแดงก่ำดวงตาเส้นเลือดแผ่ซ่านตะโกนเสียงดังขึ้นฟ้า อาจารย์ช่วยข้าด้วยเจ้าเด็กจากยอดเขาลำดับเจ็ดคนนี้ไล่สังหารข้ามาสิบวันสิบคืนแล้วถ้าเขาสังหารข้าไม่ได้ก็จะไม่เลิกราอาจารย์อย่าเพิ่งไปช่วยข้าด้วย สวีชิงเองก็ไม่ลังเลเรือเวทใต้ตัวส่งเสียงอื้ออึงดำลงน้ำฉับพลันพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วสู่ทะเลลึก ชายชรายอดเขาลำดับหนึ่งบนท้องฟ้าตะลึงงันทั้งใบหน้าประหลาดใจเขารู้ดีว่าศิษย์ปิดด่านที่ตนเองรับมาคนนี้เมื่อรู้ว่าจักรพรรดิโบราณแห่งความมืดชอบเอาสัจธรรมลี้ลับซ่อนไว้ในบทกลอนก็ทำตัวประหลาดไปไม่ค่อยจะพูดภาษามนุษย์แต่ละคำแต่ละประโยคล้วนกลายเป็นบทกลอนที่ไม่ได้สัมผัสคล้องจองขึ้นมาแทนไอรีนโนเวล เขาจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่อีกฝ่ายพูดภาษามนุษย์คือสามปีก่อนหน้า สายตาจึงพุ่งราวสายอัศนีไปยังทิศทางที่สวีชิงกำลังหลบหนี แม้จะคั่นด้วยน้ำทะเลแต่สวีชิงที่ดำลงน้ำก็ยังจิตวิญญาณคลืนครันภายใต้สายตาของอีกฝ่ายร่างกายสั่นสะเทือนอย่างควบคุมไม่อยู่ทั้งตัวราวกับสูญเสียพลังในการเคลื่อนไหวทั้งหมดไปในตอนนี้เหมือนว่าทั้งตัวถูกพันธนาการเอาไว้ความเป็นความตายแขวนอยู่บนเส้นเชือก เจ้าเจ้ายอดเขาลำดับหนึ่งกำลังจะเอ่ยปากพูด ก็แค่เด็กน้อยทะเลาะกันตอนนี้เองเสียงเรียบเสียงหนึ่งดังลอดมาจากบนท้องฟ้า คนที่พูดก็คือเจ้ายอดเขาลำดับเจ็ดที่ยืนอยู่บนเรือศึกบรรพกาลต่อสู้เพียงลำพังกับเผ่าสิงซ่าสมุทรด้วยความสบายใจ ชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งหน้าเปลี่ยนสี เจ้ายอดเขาลำดับหนึ่งกลับสีหน้าปกติคำพูดที่ไม่ทันได้พูดออกมาเมื่อครู่ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงความในไปหรือยังเอ่ยต่อมาว่า พวกเจ้าสองคนก็น่ารำคาญเสียจริงนี่มันเวลาใดแล้วยังจะมาสู้กันเองอีกพูดพลางเขาก็โบกมือโยนยันสีทองใบหนึ่งออกมายันนี้เหมือนเป็นของวิเศษอัคระแต่ความรู้สึกที่ให้กลับเกินเลยไปมากกว่าร้อยเท่าเวลานี้พุ่งตรงไปยังผืนทะเลที่สวีชิงดำลงไป ตอนที่เข้าใกล้ตัวยันก็แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งมุดทะเลไล่ตามสวีชิงลงไปทะลวงกรอบคุ้มกันเรือเวทแปะเข้าไปบนตัวเขาอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่สนใจความหวาดกลัวของชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งตบเข้าไปบนหน้าของเขาจังๆพริบตาที่ตัวยันแปะลงไปสวีชิงกับชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งก็ร่างกายสั่นสะเทือนครู่ต่อมาอัครสลายหายก่อนตัวขึ้นเป็นลวดลายตราประทับสีทองอยู่บนผิวหนังพวกเขา ตราประทับนี้พอมองอย่างละเอียดก็เหมือนมีต้นกำเนิดจากแหล่งเดียวกัน นี่คือยันพันธชีวินบาดเจ็บไม่เป็นไรแต่ถ้าตายขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็จะวิญญาณหายยมลายศูนย์ด้วยเช่นกันพวกเจ้าอยากจะฆ่ากันก็ตามสะดวกถ้าไม่อยากฆ่ากันแล้วก็รีบไสหัวกลับสำนักไปเสียพอกลับไปแล้วการพันธชีวินจะคลายลงเอง ชายชรายอดเขาลำดับหนึ่งแผ่เสียงต่ำกระพือคลื่นถมฟ้าพัดเอาสวีชิงกับชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งผลักคลื่นครันห่างออกไป จากนั้นก็โยกตัวพุ่งเข้าไปในกลุ่มผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซากสมุทรฟาดกระบี่ขวางจัดการตัดขาผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซากสมุทรคนหนึ่งไปครึ่งท่อน เผ่าสิงซากสมุทรนั้นยังขยับอยู่แต่พอปราณกระบี่ระเบิดครึ่งท่อนล่างของเขาก็พังทลายลงในพริบตา พอเสร็จสิ้นเหล่านี้เขาก็ถูกเผ่าสิงซากสมุทรระดับเดียวกันเข้าสกัดกลุ่มคนทั้งสองฝ่ายยิ่งต่อสู้บนท้องฟ้าก็ยิ่งห่างไกลออกไป เหนือพื้นทะเลจากคลื่นที่กระเพื่อมขึ้นลงสีหน้าปั้นยากของสวีชิงก็ลอยขึ้นมาอีกครั้งเขายกมือขึ้นมองตราประทับที่ปรากฏขึ้นบนท่อนแขน ตราประทับนี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นบนท่อนแขนทว่าทั้งตัวบนล่างก็มี ชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างออกไปนักก็เช่นกันเพียงแต่ที่แตกต่างจากสวีชิงคือสีหน้าของเขาไม่ได้ปั้นยากนักแต่มีท่าทีถอนใจโล่งออกมากระทั่งร่างยังงนเงล้วงเอากระบี่ใหญ่ที่หักไปแล้วครึ่งหนึ่งออกมานั่งและเข้ามาข้างๆเรือของสวีชิง สวีชิงมองเขาเย็นชาจู่ๆก็ถามขึ้นว่า เจ้าชื่ออะไร ใช้ชีวิตสมเลเทมาอย่างเสรีสวมหน้ากากเดินสู่สุดขอบฟ้าชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งมองสวีชิงเอ่ยตอบเสียงเรียบ สวีชิงจิตสังหารในใจเริ่มทนไม่ไหวมือขวากระโบกทันควันทันใดนั้นกริดที่เกิดขึ้นจากเพลิงดำเล่มหนึ่งก็ปรากฏออกมา จากนั้นจึงพุ่งตัวไปทางชายหนุ่ม ชายหนุ่มสะดุ้งโหยงแต่เขาก็เชื่อมั่นในตัวอาจารย์จึงฝืนตัวไม่โยกหนียอมให้กริดพุ่งมาบนคอของเขาพอเห็นว่ากำลังจะกรีดปาดสวีชิงกลับสัมผัสได้ถึงวิกฤตความเป็นความตายที่รุนแรงวูบหนึ่งขึ้นมา สิ่งนี้ทำให้สวีชิงนิ่งงันยืนยันว่ายันพันธชีวินนี้ช่างน่าตกตะลึงจริง ตนเองไปจะไปสังหารอีกฝ่ายขณะที่มียันพันธชีวินไม่ได้จริงๆส่วนเรื่องจะเล่นงานเขาให้ไม่กระรอกหรือทรมานเพื่อทำลายพลังบำเพ็ญของเขาก็ไม่มีความหมาย ยิ่งไปกว่านั้นถ้ามากเกินไปด้วยความโหดเหี้ยมของคนผู้นี้การจะฆ่าตัวตายก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ คนผู้นี้พลังต่อสู้ไม่ธรรมดาเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่องจะยิ่งยุ่งยากและหลังจากที่สวีชิงชั่งน้ำหนักในใจก็ระงับจิตสังหารลงชำเลืองมองชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งผาดหนึ่งเก็บกริดลงแล้วกลับไปยังเรือเวท ชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งคนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาจากอาการสั่นกลัวก่อนหน้าจากการที่สวีชิงออกห่างบ้างแล้ว เมื่อครู่นี้เขาเองก็พรั่นพรึงอย่างที่สุดวิกฤตความเป็นความตายก็รุนแรงขึ้นเช่นเดียวกัน และบรรพชนสำนักวัชระที่อยู่ด้านในเหล็กแหลมสีดำเวลานี้ก็สูดลมหายใจอยู่ในเหล็กแหลมสีดำมองไปทางเจ้ายอดเขาเจ็ดเนตรโลหิตที่ห่างออกไปในใจก็เต็มไปด้วยความทอดถอนใจ ทำไมข้าคิดจุดนี้ไม่ออกกันทำแบบนี้ก็ได้นี่นา ส่วนสวีชิงทางนี้หลังจากกลับมาถึงเรือก็นั่งลงขัดสมาธิควบคุมเงาส่วนหนึ่งมาปกคลุมบนตัวแล้วให้มันปล่อยไอพลังประหลาดออกมาทดสอบกัดกร่อนร่างกายตนเอง วิธีการนี้เป็นวิธีที่เขาสามารถคิดออกเพื่อจะลบยันพันธชีวินออกไป เพียงไม่นานเขาก็หรี่ตาลงยันพันธชีวินปรากฏแววหม่นลงมาภายใต้การปกคลุมและกัดกร่อนของเงาเพียงแต่ว่าขั้นตอนดูเชื่องช้าเหลือเกิน แต่อย่างน้อยก็ยังได้ผล สวีชิงจึงไม่สนใจชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งอีก ตอนนี้เขาค่อยๆกัดกร่อนไปด้วยพลางล้วงเอาตำราไม้ไผ่ชิ้นหนึ่งออกมาคว้าจับเหล็กแหลมสีดำเริ่มทำการสลักลงไป จากการสลักบรรพชนสำนักวัชระลืมตาโพลง เขามองเห็นชื่อบนตำราไม้ไผ่ โดยเฉพาะชื่อบรรพชนสำนักวัชระที่เรียงอยู่แถวบนสุดทำให้เขาใจเต้นขึ้นมาเกี่ยวกับบันทึกหนี้แค้นของสวีชิงเขารู้จักเป็นอย่างดี และสิ่งที่ทำให้เขาสั่นระริกมากที่สุดก็คือเขาพบว่าชื่อของตนเองแม้จะถูกขีดไปแล้วแต่ก็ยังแตกต่างกับการขีดของชื่ออื่นอยู่คนอื่นล้วนถูกขีดออกไปสามครั้งแต่ของตนเองกลับขีดไปเพียงครั้งเดียวซ้ำยังเจือจางมากอีกด้วย นี่ไม่ใช่หมายความว่ายังคิดจะเล่นงานข้าให้ตายอีกหรือ บรรพชนสำนักวัชระตกตะลึงเขารู้สึกว่าตนเองจำเป็นต้องรีบพยายามเปลี่ยนตัวให้มีประโยชน์โดยเร็วที่สุดเสียแล้วเพื่อให้ขีดบนชื่อของตนเองมีเพิ่มมากขึ้นอีกสักขีด ขณะเดียวกันเขาก็มองเห็นสวีชิงเวลานี้เขียนชื่อใหม่ลงไป เจ้าโง่ บรรพชนสำนักวัชระแอบเหลือบมองไปทางชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งรู้สึกเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งเวลานี้ในใจถอนใจยาวออกมาแอบคิดว่าถ้าหากไม่พบกับอาจารย์เกรงว่าครั้งนี้ตนเองคงจะมอดม้วยไปแล้ว นอกเหนือจากนี้เมื่อครู่ตอนที่เห็นผู้อาวุโสเจ็ดเอ่ยปากในใจก็อดเกิดการคาดเดาขึ้นมาไม่ได้ จากนั้นพอสังเกตถึงการกระทำทางสวีชิงก็ยิ่งเกิดความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นที่ร้อนแรงขึ้นมาอีก แต่เขาก็รู้เรื่องบทกลอนไม่มากนักปกติก็ล้วนแต่งมั่วๆขึ้นมาเองครั้งนี้เรื่องที่อยากจะถามก็มีมากเหลือเกิน ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าควรจะเรียบเรียงคำพูดอย่างไร ครู่ต่อมาก็ยังเค้นมาได้ประโยคหนึ่ง ค่ำคืนฝนหลับไม่ลงสดับเสียงครั้นเทพเซียนบนแผ่นฟ้าคือบิดาเจ้า สวีชิงไม่สนใจชายหนุ่มยอดเขาลำดับหนึ่งที่สมองมีปัญหาคนนี้หลังจากสลักคำว่าเจ้าโง่ลงไปแล้วก็เก็บตำราไม้ไผ่เข้าไปในถุงเก็บของเปิดเกราะคุ้มกันเรือเวทจัดการกันอีกฝ่ายไปด้านนอกในพริบตา จากนั้นจึงเงยหน้าคิดกำลังจะประกบปามือออกจากที่นี่แต่ตอนนี้เองที่ขอบฟ้าห่างไกลก็มีเสียงแหลมคมเสียงหนึ่งแว่วมา สวีชิงเงยหน้ามองไปทันทีและเห็นว่าที่ที่ห่างออกไปของเจ็ดเนตรโลหิตกับเผ่าสิงซ่าสมุทรทางนั้นมีศพที่เหลืออยู่ครึ่งท่อนของผู้บำเพ็ญเผ่าสิงซ่าสมุทรระดับหลอมตั้นเถียนร่วงลงมาฉับพลันจากท้องฟ้าตกลงไปในทะเลขณะที่ก่อเสียงครืนครันขึ้นในมหาสมุทรศพของเขาก็จมดิ่งลงไป สวีชิงสายตาจ้องเขม็ง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก